ในสื่อหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นสื่อทีอ่จะเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเมื่อเรามีการใช้สื่อไอทีหรือว่าสื่อใหม่หรือแม้แต่สื่อประเภทต่างๆเนี่ยเข้าไปบูรณาการหรือเข้าไปประกอบกับวิถีชีวิตที่เป็นจริงของเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือในการที่จะยกระดับชีวิตยกระดับรายได้ได้เลยนะคะ หลายคนเนี่ยถ้าเกิดดูจากสื่อที่จะเห็นตามจากนี้นะคะหลายคนก็เริ่มจากการาใช้เศษวัสดุทํคลรมแล้วก็ไม่รู้จะไปขายใครนะคะพอหลังจากเขาเข้าถึง i อปุ๊บนะ,ะแม่สายหยุดที่เป็นกรณีศึกษาในสื่อคลิปที่จะตามมาเนี่ยแม่ก็ขึ้นเพจ Facebook ขายผ่านบล็อกขายหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ขึ้นมาหรือบางชุมชนนะคะที่มีการ เป็นชุมชนประมงชายฝั่งก็เริ่มขายปลาขายกะปิขายอะไรต่างๆขึ้นมาชุมชนบางชุมชนที่เป็นชุมชนท่องเที่ยวก็มีการที่จะถ่ายรูปแล้วก็ใช้การเขียนข้อความถ่ายรูปประกอบน้ำตกสวยๆหาดทรายสวยๆก็เข้ามาในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนของตัวเองนะคะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นกรณีศึกษาที่ทุกท่านเนี่ยสามารถลองเอาไปคิดต่อนะคะว่าเอแล้วชุมชนของเราเนี่ยถ้าเราจะใช้สื่อไอทีเข้ามาเพื่อเป็นเครื่องมือในการยกระดับรายได้เช่นท่องเที่ยวขายของผลิตภัณฑ์ o t ท็ top, หรือไม่ o t ท็ top, หรือว่าภูมิปัญญาที่เราอยากจะบอกกล่าวคนทั่วไปใน ทั่วโลกว่าที่นี่มีอะไรดีเนี่ยเพราะนั้นลองดูนะคะกรณีศึกษามากมายทั่วประเทศและในคลิปนี้นะคะที่ท่านจะได้เห็นต่อจากเนี้ยก็จะมีการยืนยันจากผู้บริหารของประเทศระดับประหลัดกระทรวงแล้วก็หลายๆท่านเลยที่บอกว่ามันสำเร็จจริงค่ะถ้าเราสามารถใช้ไอทีหรือใช้สื่อใหม่ไปยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของเราได้นะคะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ICT มีความสำคัญกับคนทุกคนในสังคมไม่ว่าจะเป็นผู้คนในตัวเมืองใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้คนในชุมชนต่างๆระบบ ICT จึงมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งยวดในการพัฒนาชุมชนและองค์กรเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมและพัฒนาเทคโนโลยีในท้องถิ่นชนบทกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จึงได้จัดตั้ง Community ICT Learning Center ขึ้นโดยมีเว็บไซต์ชื่อ Thai Telecenter .org กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือกระทรวง ICT เนี่ยนะคะมีแนวนโยบายที่จะส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงและใช้ประโยชน์จาก ICT ICT เนี่ยมีความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่จะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น นะะหนึ่งในโครงการสำคัญที่ทำไปนี่ก็คือการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนซึ่งในศูนย์ ICT ชุมชนนี้นก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็รวมทั้งเครื่องแม่ข่ายแล้วก็เราให้บริการเน็ตเวิร์กอินเทอร์เน็ตด้วยก็จะมีกระบวนการที่จะรวบรวมความต้องการจากพื้นที่เองนะคะแล้วก็ส่งความต้องการนี้ผ่านมาอย่างกระทรวงกระทรวงก็จะไปหาข้อมูลนะคะไปหาหลักสูตรอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ย มาแล้วก็ส่งต่อกลับไปให้ทางชุมชนได้เข้ามารับการอบรมแล้วก็เอาไปต่อยอดในสิ่งที่เขาสนใจต่อๆไปแล้ววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับชุมชนบางปูจังหวัดสมุทรปราการชุมชนที่ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ICT เข้ามาประยุกต์กับวิถีชีวิตชุมชนอย่างลงตัวที่นี่ทำประมงแล้วก็เขามีกุ้งทำเป็นกุ้งแห้ง เเเทีีาานนีี่นน่่่่ออาาาาามมมมมขยยยแลล้้้้ววกกก็็งดููัันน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 นใใชชชชชชุุุพระปไหญจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างหลากหลายต่อมาชุมชนบางปูจังหวัดสมุทรปราการก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้หลากหลายขึ้นเช่นกระเป๋าผ้าสกรีนและพรมปูพื้นยังความพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชุมชนอย่างมาก บางคนเนี่ยไม่เคยรู้จักเทคโนโลยีเลยไม่เคยได้ใช้คอมพิวเตอร์มาไม่มีความรู้นะคะแต่ขณะนี้เนี่ยสามารถใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะคะค้นคว้าหาข้อมูลมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ทำอ e ีคอมเมิร์ซได้ในปีนี้เนี่ยนะคะกลุ่มแม่บ้านที่มาใช้ประโยชน์จากศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนของเราเนี่ยได้รับการคัดเลือกเป็น most outstanding e women เป็นหนึ่งในผู้แทนของภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกและทั้งหมดนี้ เชื่อหรือไม่ว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากผู้หญิงคนนี้คุณป้าสายหยุดคูลสวัสด์อดีตชาวนาชาวไร่ผู้รักการเรียนรู้และไม่ยอมที่จะตกยุคตกสมัยสมัยนั้นลูกสาวไม่ต้องเรียนมากจบประสีตามภาคบังครับก็ออกออกจากโรงเรียนก็มาช่วยพ่อแม่ทำนาจนป้าอายุได้18ปีก็ได้เข้าไปเรียนเสริมสวยจนอายุป,ป้าประมาณใกล้ๆจะ40ก็พอดีมีกศน เข้ามาป้าก็ได้เข้าไปเรียนเป็นรุ่นต้นๆพอจบจากมปลายป้าก็ได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลายัยราชภัฒน์เศิลปศาสตร์บัณฑิตพัฒนาชุมชนป้าก็เลยนำความรู้ที่ป้ามีนะ่ะเข้ามาตั้งกลุ่มสตรีพัฒนาอาชีพขึ้นมาใหม่ๆป้าก็เอาผลิตภัณฑ์ในชุมชนขึ้นมาเป็นสินค้าก่อนคือกระปิน้ปาปลาอาหารทะเลแปรรูปกุ้งหอยปูปลา ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะเป็นพรมเราได้พัฒนาด้านมาตรฐานชุมชนแล้วก็ได้คัดสรรในเรื่องของโอท็อปป้ายก็ได้เป็นโอทอปสามดาวจากความรักในการเรียนรู้และมีอุดมการณ์ในการพัฒนาชุมชนคุณป้าสายหยุดจึงสามารถจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้หรือ community ICT learning center ได้ที่ตำบลบางปูจังหวัดสมุทรปราการแต่กว่าจะมีศูนย์การเรียนรู้ ICT และกว่าที่ชาวบ้านในชุมชนจะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเริ่มแรกเราก็ทำเรื่องเข้าไปที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ว่าเรื่องก็ไม่ผ่านนะคะประชาชนในชุมชนก็ยังไม่ไม่รู้ถึงประโยชน์ของการตั้งศูนย์หรือไม่รู้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์นะคะก็เราก็ต้องทำความเข้าใจกับชุมชนต้องบอกต้องแนะนำหลายๆวิธีหลายๆอย่างคือ ใช้เวลานาน2ปี2ปีกว่าที่ชุมชนจะยอมรับนอกจากปัญหาเรื่องต้น,นทุนทางการศึกษาของคนในชุมชนที่มีไม่เท่ากันแล้วปัญหาด้านการดำเนินงานในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ICT นี้ก็เป็นอีกปัญหาที่คุณป้าสายหยุดต้องแสดงความมั่นใจให้คนภายนอกรู้ว่าคนชุมชนตำบลบางปงูสามารถทำได้ป้าต้องไปเรียน รู้ความเข้าใจของคําว่าไอทีมาก่อนว่ามันคืออะไรมันมีประโยชน์อย่างไรป้าก็นํามันเนี่ยมาคุยกับชาวบ้านเพื่อความสะดวกสบายในชุมชนเพื่อความรู้ทั่วๆไปที่เราจะมีไว้ใช้ให้ลูกหลานได้ใช้แล้วก็ชาวบ้านได้รู้จักเรียนรู้การตั้งแต่เริ่มต้นการใช้คู่คู่ไปกับลูกหลานเ,าเอาป้าเนี่ยเป็นตัวอย่างคือป้าอายุ50กว่าแล้วป้ายังสามารถพิมพ์คอมได้ประโยชน์ที่ได้รับจากไอซีทีนะ อย่างแรกเลยคือได้ความร,รู้จากอาจารย์ที่มาสอนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งที่ป้าๆทั้งหลายเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยก็มาตาเริ่มต้นจิ้มทีละนิ้วละนิ้วจนตัวอักษรรวมกันสอนวิธีการใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็สอนสร้างเว็บสินค้าที่เราจะเอารูปเข้าไปขายออนไลน์อะค่ะพอลงเว็บที่ไอซีทีทำให้แล้วเนี่ยสินค้าก็ฟังขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นทําให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นมาก เราได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็เยาวชนก็ได้เรียนรู้ด้วยนะแล้วก็คนในชุมชนก็ยังมียังมีความสามารถที่จะมาเรียนแนะนำให้เขามาเรียนมีประโยชน์กับเด็กๆที่ศึกษาเล่าเรียนเนะะี่ยค่ะแล้วค้นคว้าความรู้ใหม่ๆทันโลกทันเหตุการณ์และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามและความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ของคุณป้าสายหยุดที่มีความต้องการจะผลักดันชุมชน ให้มีความรู้และไม่ล้าหลังศูนย์การเรียนรู้ ICT ตำบลบางปูได้อยู่เคียงคู่ชุมชนแห่งนี้และได้สร้างสาระประโยชน์แก่ชุมชนอย่างมากมายอีกทั้งยังได้เปลี่ยนวิถีชีวิตชุมชนให้ก้าวทันเทคโนโลยีสารสนเทศอันเป็นการสร้างรายได้และสร้างอาชีพอีกด้วยจากคุณประโยชน์ของระบบ ICT นี้คุณป้าสายหยุดในฐานะผู้นำชุมชนด้านไอ t ก็ได้ประชาสัมพันธ์หลักสูตรการอบรมตลอดจนเชิญชวนให้กลุ่มอาชีพอื่นๆในจังหวัดสมุทรปราการร่วมกันจัดตั้ง w w w ร์ไวเว็บบางเพียง .com ซึ่งเป็นพื้นที่ซื้อขายสินค้าออนไลน์ของชุมชนและเป็นเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของตำบลอีกด้วยการของป้าในเร็วๆนี้ก็คือป้าอยากจะสร้งสูนไอทีขึ้นมาอีกสูนจาก,จาก,จากที่ป้าสร้างไว้ฝั่งน้ําเค็มนะจ๊ะมันก็เป็น ประโยชน์ต่อชุมชนแล้วทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านทีนี้ในโซนของฝั่งเนี่ยบางทีมันมีปัญหาในเรื่องของการข้ามฝั่งถนนไปฝั่งนู้นเพราะว่าจะเป็นเวลาข้าหรือเวลามืดมืดเนี่ยนักเรียนยังต้องการใช้อยู่แล้วก็ชาวบ้านก็นยังต้องการใช้คอมอยู่ทีนี้มันมีปัญหาที่เราเดินทางลําบากป้าก็คิดว่าจะตั้งไว้ตรงฝั่งนี้อีกสักหนึ่งซนซึ่งมันเป็นอะไรที่เพิ่มความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าชุมชนเราคนมากค่ะแล้วก็จะได้ ใช้กันคคกนคคคบบุะะและนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบของบุคคลสำคัญบุคคลผู้ใช้เวลาหมดไปกับการทุ่มเทเพื่อส่วนรวมและชุมชนนั่นส่งผลให้ป้าสายหยุดภูนสวัสดิ์ยังได้รับบุธิบัติในระดับอาเซียนเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยี ICT ไปประยุกต์ใช้ในชุมชนอีกด้วย และยังเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัล e v o วนต์ต่อไปในระดับโลกป้าดีใจค่ะที่ชุมชนได้พัฒนาไปในทางที่ดีโดยที่ป้ามีส่วนร่วมในการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาให้กับกลุ่มคนทำงานที่บ้านได้รู้จักได้สัมผัสของจริงมีการอบรมจากกระทรวงทำให้เราได้รู้จักแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราได้คิดทำกันขึ้นมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านดั้งเดิม หรือได้ความคิดเพิ่มเติมจากสื่อไอทีทำให้เรารู้จักโลกภายนอกอย่างกว้างไกลก็เ,เหมือนกับเราทำงานที่บ้านร่วมกับลูกหลานได้แลกเปลี่ยนความรู้กันและยังได้สืบสานภูปัญญาไว้ให้กับพวกเขาอีกด้วย